เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนพอกับบักหลาวัฒน์ ศิวดลคนเก่าคนโกเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องมื้อนี้มาหน้าอีกแล้วนะครับ พาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้สาน้ำ เอาน้ำมาตะหองนะครับ เอามาใส่ให้เป็ดกับใส่ให้น้ำใส่ให้ปลา อันนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เป็ดกำลังม่วนเลย นะพี่น้องเห็นบ่เอาน้ำใส่สิเอาน้ำใส่สานี่ให้เต็มเลยครับ เป็ด สิดีใจเนาะเมื่อเช้าไข่19หน่วยพุ่นเด้พี่น้อง เห็นแล้วก็สิจั่งซี้ล่ะขึ้นมาอาบแดด กำลังเอาน้ำมาใส่ครับ ส่วนสานี่ก็ กำลังเอาน้ำมาแต่ห้องใหญ่ครับห้องใหญ่ทางพู้นพี่น้อง โดดมานี่เห็นบ่ ก็สิเอาให้เต็มเลย นะครับมื้อนี้ป้าซื้อควายมาพี่น้องพี่น้องมาขี่อันนี้เด้อโอหล่นซ่าหน่อยเด้ออันนี้เด้อ เฮ้ยอ้าว
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับเออว้าย
สวัสดีค่ะโอ้ย
คือตุหลุดลงสิ
มันคืออั่นบ่อยู่ซั่นเด้นี่ล่ะน้องบิวมันว่าอีแม่มันคือไหล
เออ
มัน
มันต้องนั่งกลางๆ
ฮะ
เอาถือไว้ก่อนครับ
เอาน่ะคือบัง
ไม่บัง คิดบ่มาตรฐานเลย
ไหลหน้าไหลหลัง
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
จริงๆมันต้องมัด หม้องนี้ร้อนนั่งบ่ได้ดอก
เฮาเอาต้องเอาไปไว้พุ่นติ
แม่นอยู่เกียร์นะ
เออ
แต่ก็เบาๆเดะจั่งจมไปข้ามจักหน่อยก่อน
เออ
เอาไปพู้นพี่น้อง
จมไปห่มพุ่น
จั่งเย็น
จั่งสินั่งได้เนาะ
เออเป็นตาโอนลนซ่าเล่น
<laughs>
เขาเจ้ามาส่งมื้อก่อนมื้อวานมื้อก่อน ไปตัวเล่น อัน เอาแค่อันมาลงกินข้าวก็คือสิเป็นตาร้อนดอกเป็นตาบ่ได้เลย
บ่ได้บ่ได้
หม้องนี้คือปล่อยไปเลย
เออ
ครับ
ปล่อยไปเลย
กินทางพู้นคือเก่าหั้นนี่ครับมุมเล่น
ข้านั่นก็นั่งทางหน้าพุ่น
หน้าบ้าน
กินได้
เย็นพี่น้อง
<chuckles> มันร้อน
น้ำอันพู้นก็สิเป็นตาเต็มง่ายบ่ไหลค่อย
ไป เดี๋ยวบ่เกินมื้ออื่น
ค่อยสูบมาเรื่อยๆ ไสล่ะควายไปเบิ่งควายก่อน
ไปแม่ไปเบิ่งควาย ตัวใหญ่กว่าของเราพุ่นล่ะเนาะ
กับควายแม่ใหญ่แม่อั่น
แม่ม่าน
ม่าน เอา
เอาอย่าเอาลงน้ำ
นี่บ่ตัวนี้บ่ เป็นหยัง คนดีใจหรือคนแนวใด <laughs> เออ เพิ่งมาส่งบ่ทันเอาลง เห็นลงรถจ้อย
ตัวบ่ซ้ำไปยังขายหางหนึ่ง
สิแคะก็บ่แคะติ
สิแคะก็บ่แคะ บ่แคะอยู่วัด แคะแคะแคะพาดีเลย ว่าสิกินต้มน้อย
ซื้อมาใหม่พี่น้อง เท่าใดก็ป้า 35
35
35 มีลูกในท้องพร้อม
เป็นงัวตัวบ่ใหญ่
อันนี้หันควายตัวบ่ใหญ่พี่น้อง
บ่ได้เนื้อได้กล้ามเดียว
หาลงทุนออกลูกมาแล้วก็ขายได้เท่าละ <laughs> บักหล่อควายเถิกอัน เห็นตัวแม่มาใหม่พี่น้อง ขึ้นฮ่อนๆ อยู่ หืม พี่น้องไปจอบเบิ่งแม่เบิ่ง ไปชมอีหยังอยู่หั่น <laughs> มานั่งชมอะไรที่นี่สิ
นั่งชมนกชมปลาจ้า <laughs> มันฮ้อนไหมอยู่ทางนั้นแหม
ต้องตูดอันนี้ ออกมาไปประมาณนี้ มันจั่งบ่รับน้ำหนักหลาย มองฮะ แล้วก็จั่งตีสแลนขึ้น ขึงหม่องนี้ จะอยู่ได้ มันสูงกว่าหมู่เด้เนี่ย
สูง สูงกว่าหมู่ หมู่สูงจังซี่แท้เนาะ คือมันสูงโพด
บ่ปวดดอกนี่ละ
เอานั่งได้อยู่ติ ระวัง เดี๋ยวนั่งลง
นั่งได้ เฮ็ดมาให้นั่งกันตอน
ติ
เดียไปใส่ สูงนั่งจิบเย็นจิบเบาได้ตอนนี้ <laughs> คันอันนี้มาไว้ทางนี้ไคแน่เนาะ มันจั่งถืกแดด
อันตัวไหน โอ้ยเนี่ย
อันนั้นยามมื้อคืนก็หุ่ง
แจ้งดีบ่มื้อบ้าน
แจ้ง
ว่าสิถาม อันพ่อใหญ่บ้านเอาขึ้นสูงเท่าใดแฮ่งแจ้งเด้พะนะ
แต่ว่า เอาไปใส่อันซื้อพู้นอีกพอดีว่ะ
คือใด
ซื้อมาอีกหม้องอันห้องน้ำ เพราะว่าทางนั้นมันมืดอยู่
เออ เดี๋ยว ก็ไฟตัวนั้นเด้เปิดออกมันบ่มืดติอันมันบ่แจ้งติ
บ่ อั่น หม้องนั้นมันมืด หม้องย่างมาอั่นซื้ออั่นกบบักแข้งมันมืด เอามาอีกอันหนึ่งมา
ที่แรกพ่อใหญ่ว่าสิ เอาอันไว้ พ่อพุ่นเด้ แม่เลยว่ายับมานี่เสีย
อืม
ยับมาไว้ ผู้กลาง
ก็แจ้งอยู่รัศมีมันสูงอยู่ อีกสองตัวพอดี
นี่ล่ะ
แจ้ง นั่นแหละนั่นตัวหนึ่ง
แจ้งยังก็ คักแท้บ่ ถ้าติดแจ้ง แจ้งลงไป เดี๋ยวพี่ดูหน้าที่นอน
<laughs> แผน สิแล่นนำหยังคักกะด้อกะเดี้ยแท้
กินหยังไป
กินแต่ของเล่นจ้ะเนาะ
หัวอาหาร กินไป
โอ๊ยตาย
โอ้ย ตกกระเป็น
<laughs>
เสียใจค่ะ <laughs> ขึ้นบ่ได้
สูงหั้นแหล้วเพิ่น
ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้อยู่หั่นล่ะ อืม
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าเล่นดีคักว่ะ
เออ
อืม
เอาไข่เป็ดอยู่ไสหั่นจ้า ได้จักหน่วยก่อ เอาปาดโธ่คือได้หลายแท้
บ่มีหอยมีปูเนาะ ซื้อบักหอยอั่น
เออให้มันกินเนาะ
ฮะ
คือบ่หอยหยัง
บักหอยขมหอยอันนั้นมาลงอะนะ
โอ้ เอามาปล่อยอ่ะ
เออ
โอ้ย
เออ ปล่อยเขาเดี๋ยวมันก็กินเท่านั้นล่ะติ
เอามาลงให้สาเป็ดนั่นน่ะ
เออ
มันสิกินได้บ่
โอ๊ย
มื้อวานไอ้บัตรเอามาปล่อย300ว่ะ สั่งเขา
อิหยัง300
บักหอย
หอยหยัง หอยขมอะ
หอเออหอยขม
เออ เอามาลงนี่ก็ได้เดะล่ะแหม ลงสาใหญ่นี่แหม
มันน้ำที่มันสินั่นบ่
อยู่ได้เบิดล่ะ
ลืมถามมันวันมันไต่หนีบ่ แบบว่าหอย เขาอีพานเขาเอามาขายแหม มีแต่หน่วยใหญ่
อืม เอามาลงแหน่ห่ารุ่นเอามาโลด
โลละ เออ อยู่สานั่นปู่ว่าเห็นหน่วยน้อยหลายอยู่
แหน ติ
เห็น
แหนแดงเขาเป็นตาติดบ่นี่
นั่นมันคือเป็นแดงๆไป
แต่เอามาใหม่ใหม่คือเขียวอยู่เนาะ
จังว่า
รึจั่งใด
มันสิเป็นน้ำร้อนๆ
มันแดงตายหรือแดง
ปู่ว่ามันร้อนพะนะ
อ้าว
เอา
เขาเลี้ยง
บ่ร้อน บ่ร้อนสิให้มันอยู่จั่งใดซั่น
เขาเลี้ยงจั่งซี้บ่ เอาสแลนขึงนี่บ่
บ่ฮู้
ใส่บ่อใส่หยัง
อันถามผู้เลี้ยงนั่นเปียงเลี้ยงแบบใด เลี้ยงแบบใด
เขาว่าให้เป็ด ให้ควาย ให้หมู ให้หยังกินได้เบิด
เออ
ยาสูบน้ำนี่มา
บ่ถามมันวิธีเลี้ยงเขาแหม
อืม
ถ้าปล่อยใส่แล้วมีแนวคุมนำหยังบ่จั่งซี้แหม
เออ เดี๋ยวถาม ตีปีกตีปีกผาบ
เออ
ๆโอ้ย สนุกหมดสนุกเล่น
ไก่เป็ดมึงตายน้ำดอกบางสิได้วัด
<laughs>
<laughs> เพิ่นน่ะเอ้ยหัวซัก วัดเฮ็ดคือเด็กน้อยเฮ็ด
อืม เพิ่น
หัวซักขี้ปอขี้เทียมไปทั่ว หมู่หาสู เอ้ย เอามันคือยืนทางน้ำได้วัด
เอา
เอา
ฟังผืดเนาะ
ยืดเอิกขึ้น เห็นแต่หางจีดี หัวซักลงดิน
แม่บอกกับเป็ด
วัดเห็นบ่นั่น
เห็น
พูดน่ะยืนทางน้ำก็ได้เอ้ย
อืม ทั้งยืนทั้งหมด เป็ดจมน้ำเป็ดจมน้ำ
บู
แผงหนึ่งมันได้จักหน่วยคือไข่
30
30เอาจักหน่อยได้มื้อละแผงก็เอาละเว้ย
เออ เป็นมื้อละแผง ไข่สตูเกือบสองแล้วเว้ย
อืม บ่หลายๆตัวนี่เด้อไก่แจ้ก็ได้ สองตัว
ได้บ้างอัน 10 ตัวก็พอแล้ว
เนาะไข่หลายๆซั่นจัก10ตัว โบ้ยหมดพุ่นสอดพุ่น
เออ ไข่อั่น ลงซ้อนกัน เก็บดีๆซั่น
อืม
เย็นบ่
เขามาไข่ในอัน นี่แหละแม่นบ่
เออ ก็ไข่ในนี่ก็ยามมื้อแลงปิดประตูไว้ตั่ว แล้วซั่นมันก็สิ ห่ามัน
ไข่
ไข่ลงน้ำ
ไข่ในน้ำ
ปิด ประตูไว้ให้มัน สวยๆจั่งค่อยเปิด ให้มันลง
โอ้ เล่นน้ำตีปีกพาบๆแล้ว
บ่ได้กินหญ้าจักคำดอกมึง แหน่มันละ